อยากให้คุณยุ้ยด้วย200
พี่เล็กกำลังใส่ยา แก้ อักเสบ แก้อุ่มไผ่อยู่นะ นี่นะครับ กินสบายใจ
250ยังไม่ได้จัดเลย
กินกล้วยนี่กินดีดีนะ
บางทีคนละ
เออ
ยังไม่ป้อน250เลย แต่ยาอยู่
เราก็ดูอยู่ ห่างๆอย่างห่วงๆ
คุณยุ้ย200เนาะขอบคุณ
พายตุลูตุลู
เนาะถ้าใครภาษาอังกฤษก็วงเล็บชื่อมาด้วยก็ดีนะคะบางทีก็อ่านผิดภาษาอังกฤษแล้วก็ยูทูบเลย
เดี๋ยวก็คงจะเข้ารูปเข้ารอยนะครับ ก็ ท่านผู้ชม ก็คงต้องใช้เวลา ก็นานอยู่พอสมควรนะครับ ก็จะ
ใส่ยาเวลานี้
เดือนสองเดือน
ใช่ต้องกินก่อน
เดือนสองเดือน
150ครับ
ถึงไหน
150แล้วครับ150แล้ว200
มันต้องถ่ายพยาธิสัก50 เม็ด
แล้วก็ของคุณยุ้ย200
ก็คงจะเอามาให้กินแล้วครับ เพราะว่าวันนี้เพิ่งเอายาถ่ายพยาธิให้เพิ่ม นาโน
100ครับ
แล้วก็บัวบานกิน
100จากคุณ
ส่วนชื่นใจ
ทางเพจเนาะ
ชื่นใจลำพูนไพบูลย์เนี่ย
100ครับ
หมอบอกว่าถ้าคาดว่าจะท้องเนี่ย ก็ไม่ให้กินนะครับ บางทีอาจจะ มีผล สำหรับลูกช้าง เฮ้ย อะไรวะ ตกใจหมดแหม
คุณสิริพร200
แหม ทำอย่างนี้สิ
100ครับ
แหมเราก็วิกเหมือนกันนะ เราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ ตกใจแล้วก็ว้าวุ่นเลย
พ่อแม่แม่จ้า
กินเข้าไป
คิวเลี้ยงขนมตูลู200ค่ะ
100ครับ100ครับ
ใครที่โอนแล้วแจ้งหน้าไลฟ์เลยนะคะ
200ครับ
ตึบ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 
เออเอาอะไรมาใส่ไว้เดี๋ยวตูลูกินเยอะไปก็ คุณสุจารี200 เมื่อกี้คุณดิวเนาะ คุณจารี200เมื่อกี้โทษนะที่ไหน
เออ
ร้อยครับ
แล้วก็คุณอะไรเนาะคุณปู คุณปูโอนแล้ว200อีก200จ้า ว่าไงเดี๋ยว
แม่ เพลงอะไรไหม เพลง
อ๋อพาตูลูเป็นอะไรตอนนี้เป็นสิวหัวช้างอยู่ค่ะ
สิวหัวช้าง
200บอก
<laughs> สิวหัวช้างนะครับของแท้
100ครับ
นี่ตอนนี้อ่านถึงคุณปูแล้วนะคะ
200ครับ
ช้างก็มีสิวนะครับ ตรงหลังตรงอะไรเงี้ย
100แล้วครับ
เป็น
ไม่ขึ้นป้ายเลยพี่ปาน
ต่อมไขมันเหมือนกัน แต่ข้างหน้าเขาก็เป็น
โอเจเจครับโอนแล้ว 200
ชนเหล็กบ้างชนอะไรบ้างชนไม้ไผ่ชนอะไรบ้างนะครับมา
ตามเม้นที่มาคุณปูปิด
เพราะว่า
200ครับ
ช่วงนั้นช่วงชุลมุนครับไม่รู้แล้วครับไม่รู้5รู้10หรอกดันกันอย่างเดียว
เหลือคุณเสือค่ะ
ดันกันอย่างเดียว
สวัสดีครับมาถึง2 6ปังแน่นอนจ้าแม่ไม่โอนครับ ตัวพ่อช้างโอนไปแล้ว100 100 1,200 100
100ครับ
100พ่อช้าง เสาบังคับโอเสาบังคับ
เต็มท้องแน่ครับ
โอนแล้วแจ้งหน้าไลฟ์นะคะ
อ้วนอยู่แล้วนะ
มันเยอะเดี๋ยวหมดแต่อันนี้ก่อน
ก็อ้วนเหมือนเดิม
ค่ะ300คะแนนค่ะ
ครับ
ช้างมันตะมุตะมิมันน่ารักจริง
2 ครับ
คือเขาก็มีเสน่ห์นะครับช้าง
ใช่ถ้ากินเยอะท้องอืด
แต่ละเชือกจะมีเสน่ห์นะมีความหล่อความน่ารัก
ค่ะ
ความตุ้ยนุ้ยความจ้ำม่ำ
1,000เขียนไว้เลยแล้วก็จะแจ้งมาหน้าไลฟ์
ความเป็นเอกลักษณ์ครับเหมือนโมเดลนางแบบ
จะหายให้นาน
ก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์
ค่ะพี่กุ้งโอนมาเท่าไหร่คะ
นี่ฮะเอกลักษณ์
1,000ไหม แล้วก็คุณสิงหา100ครับโอนแล้วใครที่โอนแล้วนะคะเท่าไหร่แจ้งหน้าไลฟ์เลยนะคะ
จัดแล้วนะครับ
เพราะตอนนี้เลขาเราก็กำลังสับสนอยู่ เลขาก็สับสนเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวมันพาขออ่านหน้าไลฟ์เลยนะคะ แม่พระเรา 1,000 คะแนนอ๋อแม่พระ 1,000 คะแนนขอบคุณค่ะ
ครับ 100ครับ2ครับ
กินเก่งมากเลย
แจ้งแม่ๆนะคะ
ก็ต้องใช้เวลา
ไม่ใช่ว่าหลายปุ๊บแม่ก็พิมพ์มา
ในการจับนี่เราก็ เห็นพัฒนาการนะครับตอนแรกขาหลังอยู่นี่นะครับ
ไลน์
ขาหลังมาจุ่มอยู่ตรงนี้เราก็พยายาม
เรื่อยๆแล้วก็
เข้าใกล้พยายามจับพยายามปลดไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น ทีนี้สุดท้ายแล้วขี่ได้จับได้เนี่ย
8ครับ
เราก็จะแค่ผูกสองขาไว้เฉยๆ
9
เขาก็กินนอนอยู่ปกตินะครับเราก็หาหญ้าเก็บขี้ช้างขี่เขาเล่นเดิน
ใครที่โอนมาแล้วยังไม่ได้แจ้งหน้าไลฟ์นะคะแจ้งมาหน้าไลฟ์ได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดตามที่พ่อแม่
ไปนั่นเดินไปนี่นะครับเป็น ปกตินะครับ เป็นปกตินะครับ
โอนคะแนนเข้ามานะคะ ใครโอนเท่าไหร่แจ้งหน้าไลฟ์นะคะ
นี่นะ
โอ้ตูลูอย่างอร่อยเลย เราขยับไปนู่นไหมบางคนก็ไม่เห็นตูลูเลย
แต่ผมว่าชื่อตูลูก็น่ารักนะ หมายถึงว่า เขามาแล้วเขาก็
อะไรน้อง
มีชื่อมีเสียงด้วยชื่อนี้นะครับ คาดว่าน่าจะ
ยาพาบอก
ถึงจะได้ชื่อใหม่เขาก็เรียกตูลูเหมือนเดิมครับเหมือนจอกาครับ
100
เหมือนจอกา
100ค่ะคุณนิดาภา
ที่เรียกว่า ชื่อแต่ชื่อโชคอะไรชัยๆใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาก็เรียกว่าจอกาเหมือนเดิม
ไข่โคราชอ้อนตูลู200ครับโอนแล้ว200สลีบัวมาแล้วมารับตูลูละมั้ง
<laughs>
เสาแดงบางตูลูจ้าเดี๋ยวขยับให้ค่ะเดี๋ยวกล้วย200คุณเบิร์ดเบิร์ดนะคะ200ย่า200
รถติดครับเรียบร้อย
100ค่ะหมดแล้วค่ะ ตูลูขาย
วันที่15ขึ้นขี่
น้องๆที่ซุ้มใช่ค่ะ นะ
วันที
บาง่เสาแดงไม่เห็นตูลู
พอได้ขี่แล้วคงจะขี่ทุกวันละดูไปแล้ว เพราะช่วงนี้เป็นช่วงขี่ทุกวัน ขี่แล้วก็ขี่แล้วก็ขี่แล้วก็ขี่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  ขี่เข้าไปครับ ขี่จนชินกันเองอ่ะชินเท้าชินอะไรกันเอง ชินขา ชินแข้งชินขากันไป ขี่เข้าไปครับ
เบิร์ดแล้วเนาะ
ตะลุตะลุ ไอชิบ ไอชิบ ชิบ
ชีวิตนี้อีกยาวไกลคุณศักดาเนาะ200คะแนนค่ะ
ชิบ ดูสร้อยคอครับ
จะได้พนักงาน
หนามาก
คุณศักดิ์
สร้อยคอหนามาก
200ค่ะ แล้วก็คุณสุรีพรนะคะที่โอนไป500คะแนนค่ะคุณย่า500คะแนน 100ค่ะใส่ยา
ว้า
2ค่ะ
เฮ้ยป้อนกับมือเลย
300 ค่ะ
สุดๆนี่
จ้าต้องการรักษาเองค่ะแล้วใส่ยาไม่กินนะคะ ใส่ยาแล้วค่ะใส่ยา500แล้วเสื้อแดงยืนไปไกลนึกว่า เจ้าของเก่าโอน
<laughs> คือบางสั้น
ว่าบังเสาเสาเอฟ
บังเสาไว้บังเสาไว้
ดูทายา
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
น้อยค่ะเดี๋ยวทายาให้อีกนะคะแล้วตอนนี้ก็ซื้อยาอักเสบให้เขาแล้วนะคะ ตูลูได้ยินเสียง
เอารู้จักไหม3 กิโล 100น่ะ
3 กิโล 100ตูลูมองหาเลย
เอาตูรู้งง
ฟัง3 กิโล
เฮ้ย
100
เฮ้ย
เขาขายอะไร
งงกันดิไม่เคยเห็นนะ
โอ้มาขามมา ขอบัง
อยากกินมะขามหวานหรือเปล่า
จ้าเดี๋ยวดูอ๋อพี่สุปันขอ
เออ มือไม้นะไม่ซาวหานะแบบไม่ดมกลิ่นไม่อะไรเฉยๆอยู่
เอาบางลูกโอนไปสุบันแน่
ไม่ซาวนั่นซาวนี่ไม่อะไรเลยนะ เฮ้ยดูฟักทองฟักทอง
เลยไปรับแล้วบักอึ
ไหนดูฟักทองจะกินไงฟักทอง
วันนี้ฟักทองมากับผักแล้วฟักทอง เอาตัวลูกกินฟักทอง ไปสอนขา คุณสิริพรโอน500อย่าลืม อาจารย์อ๋อสุริพรพี่สุริพรมาจับแล้วนะคะคุณย่าจับแล้วเมื่อกี้500จับไปแล้วนะคะ จ่ายค่าแรงคุณย่าพนักงานสาวมาตักด้วยใช่ค่ะแม่นางด้วยนะคะ หมูก็จะให้หมูแต่หมูไม่สบายวันนี้หมูขาดเรียนนะคะแต่ว่าไม่สบาย ตูลูมีตังค์แล้วออกไปช้อปปิ้งเลย
กินฟักทองด้วยครับ
คุณกุ้งทางเพจให้ค่าอาหารตูลู100ค่ะ 100ค่ะ ข้ามไปก็ขออภัยเด้อ
เบาหวานขึ้นแล้วบ่น่ะ
500โอนแล้วครับคุณสมดีคุณย่า500คะแนน ค่ะตอนนี้ตูลูจะกินฟักทองแล้วนี่200ค่ะ300ค่ะ
เออ
400ค่ะเลขบัญชีเบอร์พร้อมเพย์เลยค่ะปักหมุดอยู่หน้า
โอเคนะครับวันนี้ก็พามาดูตูลูเท่านี้นะครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อีก500
สวัสดีครับ
คุณนุ้ย500